ตอนที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ชื่อตอนว่า โอกาสทองมาแล้ว จะไม่คว้าไว้งั้นหรือ สวัสดีครับ หลินเฟิงรับโทรศัพท์ ก่อนที่เขาจะเอ่ยออกไปอย่างสุภาพ สวัสดี นั่นใช่คุณหลินเฟิงหรือเปล่า เสียงชายวัยกลางคนพลันดังขึ้นมาจากปลายสายด้วยน้ำเสียงที่ดูสุภาพ ใช่ครับ ผมหลินเฟิง แล้วขอโทษด้วยนะครับ คุณเป็นใครงั้นหรือ หลินเฟิงได้กล่าวถามออกไปด้วยความสงสัย เมื่อได้ยินเสียงวัยกลางคนดังขึ้นมา หลินเฟิงก็รู้สึกแปลกใจ เพราะเขากล้ายืนยันได้เลยว่าไม่เคยได้ยินเสียงของชายคนนี้มาก่อน และพวกเขาก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วย เขาจึงได้สงสัยว่าชายวัยกลางคนคนดังกล่าวนั้น รู้เบอร์และชื่อของเขาได้อย่างไร นี่ต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ งั้นก็สวัสดีครับ คุณหลินเฟิง ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านจินซานเอง และอยู่ไม่ไกลจากคุณด้วย อีกฝั่งได้ตอบกลับมา หมู่บ้านจินซานงั้นหรือ อ๋อ สวัสดีครับ และนี่คุณรู้จักเบอร์โทรศัพท์ของผมได้ยังไงกัน มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า หลินเฟิงได้ถามขึ้น หลินเฟิงเองก็เพิ่งจะมีเบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง ตอนที่เขาจบมหาวิทยาลัยแล้ว โดยทั่วไปจะมีคนอยู่ไม่กี่คนที่รู้เบอร์ของเขา ส่วนคนอื่นๆไม่มีใครรู้ ดังนั้นหลินเฟิงจึงรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก หมู่บ้านจินซานงั้นหรือ ไม่ใช่หมู่บ้านสุดท้ายที่มีการประเมินงั้นหรือ แล้วนี่ผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านนั้นจะมาขอร้องอะไรเรากัน หลินเฟิงได้พึมพำออกไปอย่างประหลาดใจ ฉันได้เบอร์ของคุณมาจากผู้นำส่ง และไม่ใช่แค่ฉันที่ได้มานะ แต่คนอื่นๆก็ได้ไปเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่มีอันดับโลโลในการประเมินหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านจินซานได้กล่าวอธิบายออกไป ว่าไงนะ นี่ท่านผู้นำส่งให้อะไรกับคุณไปเนี่ย ให้เบอร์ของผมเนี่ยนะ แบบนี้ผมก็เปลี่ยนเบอร์ไม่ได้สิ แล้วหลินเฟิงก็ไม่ได้กล่าวอะไรต่อ ไม่นะไม่ ผู้นำส่งบอกว่าหมู่บ้านของเราอยู่อันดับที่สามสิบ และอันดับสุดท้ายต้องโดนตรวจสอบเป็นครั้งที่สอง และถ้าพวกเราสอบตกอีกแล้วก็ตำแหน่งของฉันคงจะป้องกันเอาไว้ได้ยากแล้ว เขาบอกว่าพวกเราต้องใช้ความรู้แบบมืออาชีพในการพิทักษ์สิ่งแวดล้อมและย่อยสลายขยะ ฉันก็เลยหวังว่าจะขอให้คุณช่วยได้หรือไม่ ผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านจินซานพลันเอ่ยขึ้น มีหมู่บ้านเป็นแสนๆหมู่บ้านในจังหวัดจี และลำดับสุดท้ายอย่างสามสิบ ด้วยเหตุผลที่ว่าสภาพแวดล้อมนั้นไม่ต่างไปจากบ่อขยะเลย จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าจะต้องโดนตรวจสอบอีกเป็นครั้งที่สอง เฮ้ย เข้าใจแล้วล่ะครับ ทันทีที่ได้ยินแบบนั้น หลินเฟิงก็ร้องออกมา เพราะเขากำลังกังวลเรื่องที่ไม่มีแหล่งทรัพยากรขยะ แล้วมาตอนนี้กลับมีคนอื่นมายื่นข้อเสนอให้กับเขา โอกาสทองแบบนี้เขาจะไม่คว้าไว้งั้นหรือ เรื่องนี้ผมช่วยคุณได้ แต่ผมไม่ได้ช่วยคุณฟรีๆหรอกนะ ผมจำเป็นต้องทำเรื่องนี้ให้เรียบร้อยก่อน เป็นอย่างแรก คุณจะยินยอมให้ผมไปดูในวันพรุ่งนี้ หรือมะรืนก็ได้นะ แต่ถ้าผมไปไม่ได้ ก็อย่าว่ากันล่ะ หลินเฟิงว่าขึ้น ก่อนที่เขาจะกล่าวออกไป ในความคิดของหลินเฟิงนั้น เรื่องนี้เป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยทีเดียว ไปช่วยพวกเขาจัดตั้งที่เก็บขยะและบ่อบำบัดของเสีย มันไม่ใช่แค่ใช้มือถือกับพวกของเน่าเสียและทรัพยากรอื่นๆได้เท่านั้น แต่ยังทำให้อันดับของพวกเขาดีขึ้นอีกต่างหาก ดีที่สุดทั้งสองโลกเลย ไม่ว่าหรอก พวกเราเองก็เข้าใจว่าคุณพยายามดีที่สุดที่จะสละเวลามาและทำให้กับพวกเรา เบื้องบนให้เวลาแค่สองเดือนเท่านั้น ถ้าทำไม่ได้แล้วก็ ฉันได้หลุดออกจากตำแหน่งแน่ และตราบใดที่ราคาที่คุณเสนอมาไม่มากเกินไปแล้วก็ พวกเราก็จะหาวิธีทำให้ดีที่สุด อีกปลายสายได้กล่าวออกมาอย่างกังวล หลินเฟิงเองก็รู้ว่าคนพวกนี้นั้นอยากยอกเงินมาเป็นจำนวนหลายแสนในทุกๆปี แม้ว่าจะไม่มีเงินเป็นล้าน แต่พวกเขาก็คงจะไม่ว่าอะไรหรอก ถ้าหลินเฟิงจะเรียกเงินสัก สามถึงห้าแสน เพราะเมื่อเทียบกับตำแหน่งที่พวกตนดำรงอยู่แล้ว จำนวนเงินเป็นแสน มันคงไม่คณามือของพวกเขานัก ได้สิ เดี๋ยวผมจะไปในวันพรุ่งนี้เลย และวันมะรืนด้วย แต่ผมประเมินไว้ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนถึงห้าแสนนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของหมู่บ้านของคุณ และระดับมลพิษของขยะ ถ้าคุณรับได้ ผมก็จะไป แต่ถ้าคุณไม่ได้ ผมก็คงไม่ไปให้เสียเวลา หลินเฟิงพันกล่าวออกไปล่วงหน้า ได้ ได้เลย ราคาอยู่ในช่วงที่เรารับได้ มาหาเราให้เร็วที่สุดนะ เมื่อได้ยินราคาครั้งแรก ผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านจินซาน ก็รู้สึกโล่งใจ เพราะเขาคิดว่าหลินเฟิงจะบอกราคาที่สูงกว่านี้ ถ้าให้ราคามาอยู่ที่ระหว่าง สามแสนถึงห้าแสนหยวนนั้น ราคาก็จะพอๆกับเงินที่ทางรัฐส่งมาให้จัดการกับเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว ดูตกใจไม่น้อย ดูเหมือนเขาจะไม่ละโมบเรื่องเงินเลย เฮ้ย ผมขอดูก่อนว่าวันพรุ่งนี้ผมมีเวลาไหม หรืออาจจะเป็นวันมะรืน ถ้าผมมีเวลาก็จะไป รับทราบได้เลย ขอบใจนะคุณหลิน หลังจากกล่าวจบ ปลายสายก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ จากนั้นจึงได้วางสายไป ฮ่าฮ่า ก็แค่ห่วงเรื่องไม่มีทรัพยากรกับเงิน นี่ไม่ใช่ว่าจู่ๆฝาส่งให้ใครสักคนนำทรัพยากรกับเงินมามอบให้กับหลินเฟิง หลินเฟิงพอใจอย่างเงียบๆในใจของเขา แต่ก่อนที่เขาจะได้มีความสุขต่อไป โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทันทีที่หลินเฟิงเห็น มันคือชื่อของผู้นำซ่ง เขาจึงได้รับสายในทันที สวัสดีครับ ท่านผู้นำซ่ง หลินเฟิงได้กล่าวออกไปอย่างสุภาพ นี่แหละคือเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง แล้วหลินเฟิงจะทำตัวไม่สุภาพใส่เขาได้อย่างไร นี่เสี่ยวเฟิง นายเป็นยังไงบ้าง ดังใหญ่แล้วนะในตอนนี้ หมู่บ้านของนายก็ด้วย ตอนนี้มีคนมากมายเลยนะ ที่ตั้งตารอไปเยี่ยมชมหมู่บ้านของนายน่ะ ปลายสายพันเอ่ยชื่นชมขึ้นมาในทันที ไหนๆก็ไหนๆแล้ว สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นเพราะอานิสงส์ของผู้นำซ่งทั้งสิ้น ถ้าไม่ใช่เพราะทักษะจากทีมช่างกล้องคุณภาพของท่านแล้วล่ะก็ หมู่บ้านของพวกเราคงไม่ได้มาถึงขนาดนี้แน่ หลินเฟิงเองก็ไม่ลืมที่จะสาธยายบุญคุณออกไปด้วย นี่ถ้าไม่ใช่เพราะผู้นำซ่งถ่ายรูปอย่างเอาจริงเอาจัง ทั้งยังพยายามอย่างมากที่จะเผยแพร่ออกไปแล้วล่ะก็ หมู่บ้านของหลินเฟิงก็คงไม่ได้อันดับที่หนึ่งง่ายๆขนาดนั้น ไม่ไม่หลักๆแล้วนี่ก็เพราะสภาพแวดล้อมและทิวทัศน์ในหมู่บ้านของนายต่างหาก มันดีเยี่ยม ไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็จะให้พวกเราพยายามสักแค่ไหน ผลตอบรับมันก็ไม่ออกมาดีขนาดนั้นหรอก อย่าถ่อมตัวไปเลยนะแล้วก็ฉันจะบอกอะไรให้นายรู้อย่าง ฉันเอาเบอร์ของนายให้กับผู้ใหญ่บ้านของอำเภอจิงเฟิงที่อยู่หลังท้ายอันดับที่สามสิบไว้ให้กับเขาด้วย คาดว่าพวกเขาคงจะโทรมาหานายในเร็วๆนี้ ถ้านายมีเวลาแล้วก็จัดการให้พวกเขาหน่อยเถอะ สภาพแวดล้อมของพวกเขาเลวร้ายจริงๆ ผู้นำซ่งได้กล่าวออกไป ตอนนี้อำเภอจิงเฟิงเองก็ได้รับคำชมอย่างหนาหูเลยจากผู้มีอำนาจเบื้องบน เพราะว่าเป็นสิบหมู่บ้านที่ติดอยู่ในสามอันดับแรก และมีหมู่บ้านลั่วหยาง จิงชุย และผิงหยาน และฉันได้ยินมาว่าสภาพแวดล้อมของหมู่บ้านทั้งสองนั้นก็มาจากฝีมือของนายด้วย ทั้งการบำบัดสิ่งปฏิกูลเอ่ยที่เก็บขยะรวมถึงดอกไม้และพืชพันธุ์ต่างๆก็มาจากนายใช่ไหม ผู้นำซ่งพันกล่าวออกมามากมายในตอนนั้น หลินเฟิงเองก็คาดไม่ถึงเลยว่า ท่านจะมองอะไรทะลุปรุโปร่งเช่นนี้ ใช่แล้วครับ ในหลายหมู่บ้านนั้น ผมขอให้ความช่วยเหลือพวกเขา ทั้งแบบที่เก็บขยะและบ่อบำบัดน้ำเสีย และยังซื้อดอกไม้และอื่นๆไปให้กับพวกเขาด้วย หลินเฟิงได้ตอบกลับไป ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมการประเมินครั้งก่อนถึงได้ตกอันดับกัน แต่พอมาครั้งนี้พวกเขากลับได้เข้ารอบในสิบอันดับแรก เป็นเรื่องที่ดีมากเลย เพราะนายทำให้ทางอำเภอนั้นได้รับคำชมมากมายเลยนะ แต่ในขณะเดียวกันอำเภอของเราก็โดนวิจารณ์หนักอยู่เหมือนกัน ท่านผู้นำซ่งพันเอ่ยเสริมขึ้น อะไรนะครับ หลังจากชื่นชมแล้วก็มาวิจารณ์งั้นหรือ ผมได้ยินถูกใช่ไหมครับนี่ เมื่อหลินเฟิงได้ยินแบบนั้น เขาก็ไปไม่เป็นเลย พางคิดว่า พางคิดว่าได้ยินผิดอีกต่างหาก นายได้ยินถูกแล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ หลินเฟิงไม่เข้าใจ พวกเราต่างได้รับความชมอย่างมาก เพราะเป็นสามหมู่บ้านที่ติดอยู่ในสิบอันดับแรกของเมือง อย่างลั่วหยาง จิงชุย และผิงหยาน ที่นายเป็นคนสร้างขึ้น แต่ก็ยังมีอีกหลายหมู่บ้านในสามสิบอันดับแรกภายในอำเภอของเรา ก็ถือว่าเกือบจะเป็นหนึ่งในสามทั้งหมดเลย และเป็นจำนวนเก้าแห่งจากหมู่บ้านทั้งหมดที่มีมลพิษ ท่านผู้นำซ่งพันกล่าวขึ้นมาด้วยความโกรธ เก้าเลยงั้นหรือครับ มากแค่ไหนกันเชียว แต่ก็ไม่น่าแปลกใจเลย ที่เขาจะถูกวิจารณ์ เขาพันกล่าวออกมา